ภายหลังจากที่เดินทางมารับตำแหน่งผู้บังคับกองสถานีตำรวจภูธรอำเภอพระนครศรีอยุธยา นายตำรวจหนุ่มต้องปราบปรามแก๊งลักพระที่มีอยู่หลายแก๊ง สาเหตุมาจากพวกเล่นพระพอหาพระได้ก็จะปลอมพระขาย พอปลอมไม่ได้ก็จะใช้วิธีขโมย หลายแก๊งที่ชลอจับมาได้สารภาพว่าใช้วิธีเข้าไปดูลาดเลาโดยการเข้าไปไหว้พระในโบสถ์ในช่วงเวลากลางวัน จากนั้นตอนกลางคืนก็จะเข้าไปขโมยพระโดยการเจาะบานประตูโบสถ์ให้ตรงกับกลอนที่ล็อกข้างในเอาไว้ แผนประทุษกรรมคนร้ายที่ชลอใช้เป็นเคล็ดลับในการสืบสวนว่าแก๊งไหนเป็นแก๊งไหน เจาะรูเดียวเป็นแก๊งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เจาะสองรูเป็นแก๊งขโมยพระจากจังหวัดลพบุรี เจาะสามรูจะเป็นแก๊งจากจังหวัดสุพรรณบุรี และถ้าหากเป็นพวกขุดกรุพระเพชรพลอยที่ได้ก็จะถูกนำไปขายที่ร้านทองบริเวณสะพานหน้าตลาดหัวรอซะเป็นส่วนใหญ่ หนักเข้าก็จะเป็นพวกตัดเศียรพระพุทธรูป นายตำรวจหนุ่มกำชับให้ตำรวจใต้บังคับบัญชาออกสืบสวนหาข่าวเพื่อจับกุมแก๊งมารศาสนานี้มาให้ได้ โดยทั้งหมดได้ออกทำงานหาข่าวในช่วงเวลากลางคืนและไม่มีใครรู้ว่าไปทำงานกันที่ไหน แต่ที่น่าแปลกใจก็คือในช่วงที่ชลอให้ออกสืบสวนปราบปรามแก๊งลักพระกลับเจอคดีฆ่าตัดคอหาศีรษะไม่เจอนับสิบศพ ถูกทิ้งประจานในที่ต่างๆโดยไม่เหลือหลักฐานอะไรไว้ให้สืบสวนว่าเป็นใคร ชาวบ้านลือกันเป็นเสียงเดียวกันว่าไอ้พวกนี้น่าจะเป็นพวกแก๊งตัดเศียรพระพุทธรูปที่หักหลังกันเองเพราะเมื่อมีศพไร้หัวโผล่ออกมาเมื่อไหร่ใกล้ๆกับที่พบศพมักจะพบชิ้นส่วนพระพุทธรูปโบราณจำนวนมากอยู่เสมอๆเคยมีคนเล่ากันว่าเห็นพันตำรวจตรีชลอร้อยตำรวจเอกคงพลและจ่าเจิมที่ไปตรวจสถานที่พบศพหัวขาดยืนคุยกันเงียบๆขณะที่พนักงานสอบสวนและนักข่าวกำลังทำหน้าที่ของแต่ละคน แวบหนึ่งที่เห็นเขาบอกว่าไม่เคยเห็นใครที่มีรอยยิ้มที่เหี้ยมเกรียมแบบพันตำรวจตรีคนนี้มาก่อน และข่าวการลักพระตามโบสถ์ลักลอบขุดกลุหรือตัดเศียรพระตามวัดและพระที่นั่งโบราณในเขตอำเภอพระนครศรีอยุธยาก็แทบจะไม่มีอีกเลย จากนั้นในต้นปีพุทธศักราช 2515 ระหว่างที่เป็นผู้กองเมืองพระนครศรีอยุธยาพันตำรวจตรีชลอได้ตัดสินใจซื้อบ้านอีกหลังซึ่งเป็นบ้าน2ชั้นเนื้อที่ประมาณ200ตารางวาในหมู่บ้านจัดสรรย่านเมืองทองจังหวัดนนทบุรี โดยบ้านที่พรสว่างนิเวศสำโรงเหนือชลอปล่อยให้คนอื่นเช่า ส่วนสาเหตุที่ซื้อบ้านหลังใหม่เพราะไม่อยากขับรถกลับบ้านไกลรวมทั้งตุ๊กตานันทวันไม่อยากเดินทางไปอยู่บ้านพักหลวงที่อยุธยาด้วย พี่ลอ ตุ๊กตาอยากทำอะไรบ้างไม่อยากอยู่บ้านเฉยๆเมียผู้กองเมืองอยุธยาเอ่ยปากขณะทั้งคู่นั่งเล่นอยู่ด้วยกันหน้าบ้านหลังใหม่ แล้วตุ๊กตาอยากทำอะไรล่ะ ชลอเอ่ยปากถาม ตุ๊กตาอยากมีธุรกิจส่วนตัวตอนนี้แอร์ติดรถยนต์น่าจะดีเพราะที่บ้านเราเริ่มจะร้อนขึ้นทุกที ตุ๊กตาให้ความคิดเห็นและชี้ถึงความเป็นไปได้ของธุรกิจตัวนี้ เอาสิ พี่ก็ยังมีเงินรางวัลที่ได้ตอนจับทองเถื่อนที่หนองคายอยู่อีกตั้งหลายบาท ตุ๊กตาเอามาลงทุนแล้วกันจะได้ไม่เบื่อเวลาพี่ไปทำงานต่างจังหวัด จากนั้นทั้งคู่ก็ได้เปิดบริษัทแอร์ติดรถยนต์ที่มีชื่อว่าบริษัทคิงแอร์จำกัดซึ่งเป็นธุรกิจใหม่ของครอบครัวเกิดเทศต้อนรับกุมาริกาเกิดเทศหรือปลาซึ่งเป็นสมาชิกใหม่ของตระกูลเกิดเทศ แต่ชลอหารู้ไม่ว่าการเปิดบริษัทแอร์ติดรถยนต์จะเป็นชนวนทำให้ชีวิตคู่ต้องประสบปัญหา เย็นวันหนึ่งในต้นปีพุทธศักราช 2515 ท่ามกลางความจอแจของตลาดทรัพย์สินย่านหัวรอบริเวณชั้นสองของตึกที่ทำการตลาดซึ่งเป็นที่พักของผู้จัดการตลาดทรัพย์สินกลุ่มชายฉกรรจ์หลายคนส่วนใหญ่จะเป็นเจ้าของร้านผ้าร้านขายทองนักเลงมวยตู้ในตลาดหัวรอรวมทั้งเจ้าของห้องผู้จัดการตลาดทรัพย์สินกำลังนั่งล้อมวงเล่นไฮโล ทั้งหมดนิ่งเงียบสายตาจ้องมองไปที่ข้อมือของนายชวนพ่อค้าหมูซึ่งเป็นเจ้ามือที่กำลังใช้ฝ่ามือกำถ้วยไฮโลค่อยๆยกและสะบัด เสียงลูกเต๋ากระแทกจานรองถ้วยดังคลิกเบาๆแต่ก็ได้ยินโดยทั่วกัน เอาแทงเสียแทงเสีย เสียงยั่วยวนของนายชวนชักชวนลูกค้านักพนันซึ่งเป็นเพื่อนๆให้แทงไปตามกระดาษที่แบ่งเป็นช่องไฮโลสูงต่ำตามแต่หูใครจะได้ยิน ตีหัวรอนักเลงมวยตู้หยิบถ้วยขึ้นมารินแนบหูโดยมีเพื่อนๆคนอื่นมองตามก่อนจะควักแบงค์ร้อยวางขวางระหว่างช่องแทงเลขหนึ่งกับช่องต่ำหนึ่งใบและช่องหนึ่งอีกหนึ่งใบ เอี่ยวต่ำเต็งต่ำอย่างละร้อย ธนบัตรสีแดงยังไม่ทันถึงช่องดีก็เปลี่ยนมือโดยเฮียเม้งพ่อค้าขายทองที่คว้าหนึบติดมือพร้อมบอกกลางวงว่า เอี่ยวต่ำเต็งต่ำไปเต็งหกสูงเพิ่มตัวละร้อย กูด้วยเต็งหกหกสูงตัวละ300เฮียเสงเจ้าของร้านขายของเก่ารีบบอกก่อนหยิบแบงค์ในมือโยนลงไป600 บาท ตีหัวรอนักเลงมวยตู้ไม่ยอมเสียฟอร์มบอกเจ้ามือไปว่า ทั้งหมดไปอยู่เอี่ยวต่ำเต็งต่ำอย่างละครึ่ง เมื่อนายชวนเจ้ามือเห็นว่าลูกค้านั่งเงียบจึงสำทับกลับไปว่า เอ้าตานี้ใครจะแทงก็รีบแทงเร็วไม่งั้นเปิดเลยนะ เปิดเลยนะ ตีหัวรอพูดพร้อมเอื้อมมือไปหยิบถ้วยไฮโลพร้อมก้มตัวค่อยๆลุ้นดอกข้างๆตั้งหน้าหกเอียวเป็นเอียว เสียงตีหัวรอกล่าวอย่างลิงโลดเพราะมันแทงเอียวต่ำเต็งต่ำเอาไว้ก่อนก้มตัวลงลุ้นเต๋าใหม่ ตั้งหน้าเอียวอีกแล้วเป็นหก เสียงตีหัวรออ่อยลงขณะที่มีเสียงเฮจากฝ่ายเฮียเสงและเฮียเม้งมั่ง ลูกสุดท้ายตั้งหน้า4-3เป็น4ไอ้เฮียเอ้ย11ไฮโลเจ้ากินรอบวงไม่ต้องทะเลาะกัน ตีหัวรอบ่นอุบขณะที่เฮียเสงและเฮียเม้งหน้าเสียไม่แพ้กัน ท่ามกลางเสียงหัวเราะเอิกอาร์กของนายชวนที่กำลังรวบเงินเข้าหน้าตัก โครม เสียงประตูห้องที่ถูกปิดล็อกถูกถีบพังเข้ามาก่อนตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบกลูเข้ามาในห้องรวบตัวเซียนไฮโลได้ทั้งหมด12คนโดยไม่มีใครหนีรอดไปได้แม้แต่คนเดียว เอาไปโรงพักให้หมด เสียงพันตำรวจเอกสมัครเกิดสว่างเนตรหน่วยเฉพาะกิจภาคหนึ่งหัวหน้าชุดจับกุมสั่งการด้วยเสียงเข้ม พันตำรวจตรีชลอยืนหน้าเครียดอยู่ภายในห้องทำงานหลังรู้ข่าวหน่วยเฉพาะกิจบุกจับบ่อนไฮโลในพื้นที่ของเขา ทำไมนายตำรวจหนุ่มจะไม่รู้ว่ามีบ่อนไฮโลเปิดอยู่ในพื้นที่แต่จะให้ทำไงเพราะไอ้พวกที่โดนจับมันก็พวกพวกกันทั้งนั้นค่าตงชลอก็ไม่ได้เก็บไว้สักบาท นายขออนุญาตครับ เสียงสิบตำรวจโททวีมงคลยศคนขับรถนายตำรวจหนุ่มเอ่ยปาก ผมถูกไอ้ผู้กำกับนั่นสั่งขัง3 วันครับข้อหาอะไรนายรู้ไหม ข้อหาร้อยรองเท้าไม่ตรงรู สิบตำรวจโททวีถามเองตอบเองเหมือนระบายความในใจอย่างคับแค้น แต่พันตำรวจตรีชลอถึงกับหัวเราะกากเพราะข้อหาที่ลูกน้องถูกสั่งขังมันจะกระจี้ใจซะเหลือเกิน ผู้กำกับสมัครเรียกผมไปสอบไปไปมามาให้ผมยืนยันว่าเคยเห็นนายไปที่บ่อนตลาดทรัพย์สินแต่ผมบอกว่าไม่เคยเห็นเขาเลยโมโหสั่งขังผมด้วยข้อหาบ้าอะไรไม่รู้ สิบตำรวจโททวีบ่นอุบ เอาน่าขอบใจมึงมาก ชลอโอบไหล่ผู้ใต้บังคับบัญชาที่ต้องมาเดือดร้อนเพราะเขา และหลังจากนั้นเพียงไม่กี่วันคำสั่งตั้งกรรมการสอบสวนพันตำรวจตรีชลอก็คลอดออกมาโดยถือว่าเป็นครั้งที่สองในชีวิตรับราชการของเขา พันตำรวจตรีชลอหวนคิดไปเมื่อครั้งที่ยังเป็นผู้หมวดชลอจบจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพลานเป็นผู้หมวดใหม่ๆในสถานีตำรวจภูธรอำเภอพระนครศรีอยุธยาแห่งนี้ ครั้งนั้นร้อยตำรวจโทชลอทำหน้าที่ร้อยเวรออกไปดูเหตุรถชนกันแต่ก็ต้องวิ่งแจ้นกลับมาโรงพักเพราะมีวิทยุบอกว่าผู้ต้องหาในห้องขังเอามีดไล่ฟันกันจนหน้าเละ โชคดีที่ไม่เอากันถึงตายชลอไปถึงก็เอากุญแจไขยึดมีดกลับมาได้ก่อนเอาตัวคู่กรณีไปทำแผล พอถึงตอนนี้ชลอถึงกับยิ้มเพราะไอ้คู่กรณีที่ถูกฟันจำได้ว่าเป็นพวกกักขังแทนค่าปรับเรื่องฝิ่นมีรอยแผลเป็นริ้วๆอยู่เต็มหน้า นั่นคือการถูกตั้งกรรมการสอบสวนเป็นครั้งแรก ผลการตั้งกรรมการสอบสวนยังไม่เสร็จสิ้นพันตำรวจตรีชลอถูกสั่งย้ายไปเป็นผู้บังคับกองสถานีตำรวจภูธรอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี เหตุเพราะร้อยตำรวจเอกประภาสพานิชอัตราผู้บังคับกองตำรวจคนแรกสถานีตำรวจภูธรอำเภอมวกเหล็กและนายกฤษทองบัญญัตินายอำเภอคนแรกของอำเภอมวกเหล็กมีปัญหาไม่ลงรอยกันจนลามไปยังผู้ใต้บังคับบัญชาของทั้งสองฝ่าย กระทรวงมหาดไทยเลยย้ายทั้งคู่ออกนอกพื้นที่เพื่อเป็นการตัดไฟแต่ต้นลม มวกเหล็กเป็นอำเภอใหม่แยกออกจากอำเภอแก่งคอยเมื่อวันที่ 27 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2511 และมีการจัดตั้งสถานีตำรวจภูธรอำเภอมวกเหล็กขึ้นเมื่อวันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2512 ตามประกาศของกระทรวงมหาดไทย พันตำรวจตรีชลอเลยกลายเป็นผู้บังคับกองทำหน้าที่หัวหน้าสถานีเป็นคนที่สอง ส่วนนายอำเภอคนที่สองของมวกเหล็กคือนายอนุสงวนนาม วันที่ทั้งคู่ไปรับตำแหน่งมีพี่น้องเพื่อนฝูงมากมายไปส่งเหล้ายาปลาปิ้งถูกเลี้ยงกันอย่างอิ่มหนำสำราญทั้งฝั่งตำรวจและฝั่งอำเภอที่มานั่งแจมเหล้าร่วมกัน พี่นุ ผมว่าเราต้องแก้เคล็ดนะพี่ โรงพักกับอำเภอมันหันหน้าชนกันฮวงจุ้ยมันไม่ดีถึงมีเรื่อง เอางี้ไหมพี่เราปลูกต้นสนบังไว้ฝั่งละข้างทิ้งสนามฟุตบอลไว้ตรงกลางทำถนนทางเข้าโรงพักกับอำเภอใหม่ ผู้บังคับกองมวกเหล็กเสนอไอเดียผูกมิตรไปก่อน ดีสิผู้กองว่าไงว่าตามกันจะได้ไม่มีปัญหา นายอำเภอมวกเหล็กเด้งเชือกรับลูก จากนั้นเราเอาคนของเรามาแบ่งข้างเตะฟุตบอลกันนะพี่จะได้รู้จักกันเร็วๆ พันตำรวจตรีชลอเอากีฬาโปรดมาเป็นตัวเชื่อมสัมพันธ์ใหม่ ได้เลยน้องรัก นายอนุหัวหน้าฝ่ายปกครองของอำเภอเกิดใหม่แห่งนี้ขานรับอย่างเป็นมิตร กราบขออภัยทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ขอนำเรื่องราว ตำนาน ประวัติศาสตร์ มาสร้างเป็นอุทาหรณ์สอนใจ ให้ข้อคิด ความรู้เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับคนรุ่นหลัง ได้เรียนรู้ความสำเร็จและความผิดพลาดจากเรื่องราวในอดีต เพื่อให้สามารถนำมาประยุกต์ใช้กับตัวเอง เตือนสติสอนใจมิให้หลงเดินทางผิด ด้วยความเคารพจาก Look Bear